สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ มีโอกาสที่จะมา ห่อมะม่วงนะครับวันนี้ผมก็เอาปลูกมะม่วงชกอันนั้นเนี่ยนะครับ ปลูกระหว่างติดแปดเม็ดเนี่ยครับไว้กินนะครับ นี่คือในสวนยางครับสวนยางเขาก็สามารถที่จะปลูกมะม่วงได้นะครับ นี่คือสวนยางครับ หนึ่ง มียางพารานะครับท่านผู้ชม สอง มี ต้นโกโก้ครับ นี่ครับคือต้นโกโก้ นี่โกโก้ผมก็เริ่มปลูกก็เริ่ม นี่ครับใบเขาก็เริ่มออกสวยงามแล้วครับ เริ่มเติบใหญ่แล้วครับ มีตัวนี้หลายต้นนะครับนี่โกโก้แถวนี้เป็นโกโก้นะครับ นี่ครับโกโก้ นี่ครับ นี่คือโกโก้นะครับท่านผู้ชม ด้านนี้นะครับ แล้วมียางพารา แล้วมียางพาราหนึ่งยางโกโก้นะครับ เสร็จแล้วก็มีมะม่วงนะครับ ส่วนเตียวหันนี่นะครับ ก็ยังมีพวกเงาะทุเรียน ลองกองมังคุดอยู่ในนี้ครับต้นกล้วยครับ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยครับช่วงนี้ดอกไม้กับดอกบานบุรีออกครับนี่ ท่านผู้ชมนี่สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีดอกทองอุไรครับไว้ปลูกไว้พอไว้เชยชมนะครับ ต่อไปก็เอามาพอตี เขา จะห่อมะม่วงกันครับ ตอนนี้เขาเจ็บนี่ตีห่อแบบนี้ครับ นี่คือ กล่อง พี วี ซี นะครับ กล่อง พี วี ซี เขาก็ดีไปอย่างคือเขาทนแข็งแรงครับ เขาก็มาแต่งแบบนี้ครับท่านผู้ชม แต่งเก็บกระเดื่องแบบนี้ครับ เขาก็เจาะต่อ พี วี ซี ให้เป็นหูเป็นหูเป็นหูแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้ว่าเขา อ่ามัน เกิดความเบานะครับ เขาก็ใจต่อ พี วี ซี สี่นิ้วครับ ขนาดบางที่สุดก็ได้แล้วครับ ขนาดหนามันจะนักครับท่านผู้ชมการแต่งการทำนะครับ วันหลังผมคงจะผลิตให้พอว่าเป็นจะได้นะครับ วันนี้ก็มาทำการห่อให้ก่อนครับ นี่มันยาวครับ ผมก็คงจะ เดี๋ยวผมจะเฮ้อ <laughs> วันนี้ผมมากับแฟนผมครับแฟนผมห่อติดต่ำๆนะครับ แฟนผมติดห่อติดสูงก็ได้ครับเนี่ยผมห่อติดต่ำผมจะแกะออกก่อนครับ การห่อติดต่ำก็คือถอดอันนี้ออกเลยครับ นี่ครับ ในด้านยาวๆนี่เขาก็ไว้ใจห่อติดยาวๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะเขาห่อกันไปก่อน ผมจะห่อต่ำๆนะครับ เขาก็เวลามาก็ใจ อันวัสดุอุปกรณ์มาหลายอย่างครับ เพราะว่ามันความสูงความต่ำของต้น มะม่วงบ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาก่อย เนี่ยครับจะยางยืดไปนี่หัดหัดหัดสาย หัดสายดึงของเหี่ยวก่อนครับ นี่ครับหัดสายดึง นี่ผมจะเก็บติดต่ำๆแถวนี้ครับ นี่ครับหัดแบบนี้ครับหนังยังยืดสองเส้นนะฮะ สองเส้นนะครับ แล้วเขาก็หัดเขาครับเพื่อให้เขาเกะกะครับ เพื่อทำงานจะได้สะดวกขึ้นครับ ในเวลานี้ยุงก็เริ่มหลายครับ <laughs> อ่ะนี่ฮัดแบบนี้ครับ นี่ก็ได้แล้วครับ อ่า ต่อไป ผมก็จะ ใส่นี่เข้าไปครับ ถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกก็เจาะก้นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเขาก่อยเอาอันกรรไกรตัดตัดตัดให้เป็นหูนะครับเพื่อให้น้ำไหลเพื่อให้น้ำมันขังอยู่ไหนนะครับเวลาตอนนี้ช่วงหน้าฝนครับ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วครับ นี่ตีสวนยางผมนี่ก็มะม่วงโชคอันนั้นเขาก็ออกรุ่นแรกอยู่ครับตอนนี้นะครับ พอโชคอันนั้นนี่นี่ใส่เขาก็จะออกบ่พร้อมกันนะครับ นี่ใส่ไปแบบนี้ครับ มันจะมีตีรองรัดอยู่นี่ครับนี่ครับผมทำเป็นรองรัดรัดสายยางครับ อ่าเอาเน็บไปแห่เนี่ยนะครับ ใจยางยืดเข้าไป ยางยืดขนาดเล็กนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ หัดไปสองเส้นครับสองสองวงครับนี่ครับ สองวง แบบนี้ครับ เอามาพอกันใกล้ๆแล้วครับว่าผมอยากจะได้นะครับ นี่ตีต่ำๆนี่ครับ อันนี้นะครับ ผมสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ดึงนะครับ โอ้โหผิดพลาดครับเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมลืมหมดเลยยาเหมือนครับเอาใส่นี่เข้าไป <laughs> ตั้งไหนก่อนครับ <laughs> ใส่ตั้งไหนก่อน ผมบริยาเหมือนครับผมลืม อ่าครับพร้อมกันครับ อ่าคัดแล้วครับ <laughs> นี่ครับแบบนี้ครับหัดเข้าไปก่อนผมหัดไปเข้าไปก่อนนะครับผมลืมแล้วครับลืมไลน์แล้วครับ ยังพอครับ นี่ด้านนี้ครับที่ต่ำๆนี่ครับ หอนอครับผม อันนี้ครับ นี่ใส่แบบนี้ครับท่านผู้ชม อ้าวมาพอกันครับอันนี้ครับ อ่าเรียบร้อยครับ <laughs> นี่สองลูกครับนี่ครับ การห่อผลไม้ก็จะความละเอียดนะครับ ก็เนี่ยครับการปฏิบัติงานก็แบบนี้ครับ เข้าไปครับ เอานะครับพอผมเลยครับ อ่ามาครับง่ายง่ายง่ายกล้องก่อน พอด้านเพ่ครับ ด้านเพ่ทำลายครับนี่ครับ ด้านหลุมนี่แถวนี้ครับ นี่แม่นหมดเลยครับนี่ <laughs> ตำๆเนี่ยตำๆแถวๆนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพอผมใส่นี่ทำกำครับ ถ้าหลุดต่อ พี วี ซี นี่จะใส่หนังยืดก่อนนะครับ อ่ารุ่นนี้ครับใส่หนังใส่หนังยางเข้าไปก่อนครับ ถ้าเป็นต่อโลหะนี่จะใส่ จะใส่ถุงพลาสติกไปก่อนแล้วเอาหนังเขาหัดด้านด้านนอกครับ ด้านปุ่นนะครับ จะ มันจะเหมือนกันครับ เพราะการผลิตของเราเหมือนกันครับ แบบนี้มันจะมีกระเดื่องครับนี่ครับมีกระเดื่องมาข้างนี้ครับ ดึงเลย อ่า ต่อไปก็ แถวนี้แหละครับ ด้านด้านเตี้ยๆนี่ครับ หัดหนังเข้าไปแล้วนะครับ เอาละครับ นะครับกำเนี่ยครับกำนี่กระป๋อแล้วครับสาธิตกันเนี่ย <laughs> มีหลายครับ มีประมาณอยู่นี่ประมาณ ผมปลูกปลูกนี่ประมาณสัก ห้าหกต้นนี่แหละครับ โอ้ลืมลืมลืมบอกอ่ะครับนี่ครับนี่นะ หัดครับเจ้านี่นะครับมือเนี่ยก็จุยๆครับ มันจะมีร่องอย่างนี้ครับผมแปมทำร่องมันไว้ครับ อ้าวปติกนะครับ มือสุกปกติแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ เอามือกำตัวนี้ไว้ ก้นไว้แล้วก็มือหูนี่ครับนี่ ทำไมเขาก็บอกคล่องแคล่วครับเดี๋ยวทำไปสัก สักกำก็เขาก็จะเริ่มเก่งแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมคงจะทำงานต่อนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับ